กินข้าวกันครับ เอ๊ะถึงว่าบ่หิวฮะ ได้สิกินกับพ่อสองคน
กระจองเจ้ามา
เอาพ่อ
นั่งใส่
หิวแล้วครับ
กินข้าวเที่ยงบ่ายโมงกว่าแล้ว กินมันก็แซ่บ ข้าวเที่ยงค่ำ กินแซ่บคักกินช่วงบ่าย 3ข้าวเที่ยง
พอดี
ข้าวเช้ากิน5 โมงเช้า
เผ็ดจางๆเนี่ยรอบนี้เข้มข้นนะ แต่ความเผ็ดยังเหมือนเดิมนะ บ่ได้เฮ็ดพริกน้ำปลาครับมื้อนี้ฟ้าว หยอดเอาเลยพ่อ เครื่องในไก่บ้านหยาบๆจักหน่อย โรยพริกไทยนำ
เป็นไงครับ ปวดขามาอย่าง อัน ชิ้นในสัตว์ทุกชนิดกับอาหารทะเลกันเขาว่า
มีเบิดทั้งตับทั้งไส้ครบเบิดเลย
โอ้
เขาเจ้าเฮ็ดโตหนึ่งเขาเจ้าพันใส่กันมาเลยใช่ไหม ถึงว่าย่านติดแขวครับเลยบ่มากินนำ น่าจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวครับพวกวุ้นเส้น
ไม่ถึงแขวปนนะแข็งแรงแล้ว แขวฟันบ่ดี
หอมพริกไทยแซ่บ ตอนนี้บ่าย 1ครับกินข้าวเที่ยงกันเพราะว่าบ่าย 1:40
บ่าย 2
ไปตลาดจักบ่าย 2กว่า
บ่าย 2 ครึ่ง ตลาดคนอื่นเขาไปแต่เที่ยงไป ยังว่าพอบ่ไปทำงานแนวอื่นนะ ออกไร่ออกนา ไปเว้นพอแล้วฮอดทุนบ่าย 3ฮอดณที่ตั้ง บ่าย 3 โมง บางวันก็บ่ นี่นะบ่าย 3 ครึ่งวัน ฮอด
ได้อิหยังออกมาแต่น้ำยาม
หัวมันมาโชว์
<laughs> อยู่ไสล่ะ
ถ้าปกเลย
มันใหญ่บ่พ่อ
ไงแต่ว่า เป็นพัน มันเป็นไงล่ะ หัวก็ดีงาม
โอ้ยใหญ่หัวเนาะเลย พอได้หัวมันสำปะหลังมาเดี๋ยวนะ
มาโชว์คันเบิก
เหงาหนึ่ง
มาสามเงาคนอยู่หัน
บ่
3,000 เศษศาสตร์
เขาเลี้ยงปลูกอิหยังก่อน มันสำปะหลัง พันธุ์หยัง
อีแดงคุมตางอนแปลงบ่ดี
กระดกบ่
หัวใหญ่
ว่าไง
มักเป็นหัวอายุมันหน่อย 4-5 เดือนเป็นหัวได้ คนเด็กนิยม
เก็บเกี่ยวเร็ว
บ่หาแต่ถึงขวบ5-6 เดือนนะกูขายได้สบายมาก แต่ว่าแป้งบ่ค่อยดี พ่อก็บ่มักปานใด พ่อนิยม
ถ้ากำลังกินแบบนี้ครับยังไม่ยกกล้องดูครับ ลองเปลี่ยนมุมมองกล้องเบิ่ง
เขาสิปลูกมันปานกลาง หัวใส่ได้คือเกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์
ถ้ามีเกษตรศาสตร์บ่อายไผ อยู่ห่มไม้ก็เป็นหัวมันเกษตรศาสตร์ให้ผลดีคนละอย่าง
ตอนนี้ราคามันจักบาทพอ
40เลยยัง
บาท40แล้วครับ ราคามันสำปะหลัง
มันอยากเบิดเยอะขึ้นจักหน่อย
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
แต่ดูปลูกแล้ว เดือนที่แล้วเขา ปลูกเพื่อสิเตรียมดิน ปลูกหลายอังในลง 80-90 บาท เดี๋ยวนี้เขาปลูกกันแล้วเขาบ่ค่อยปลูกนั่งหน่อย
ใบกะเพราใส่เป็นสวนเลย มัดใหญ่ได้ใส่เบิดเลย
ผู้บ่มักเขากินบ่ได้ล่ะเขาก็ว่าคิวเลย คนอีสาน ที่กินเขากับปุ้ยทองวินหู ผู้มักว่าหอม สารบ้านนอกบ่เคยเข้ากรุงจักเทื่อเห็นใบกะเพรานี่ปวดหัวโลด คนเคยผ่านทหารภาคกลางมาแล้ว ทานได้
บางร้านเขาจะใส่นิดหน่อยนี่สองสามใบด้วยเนาะเดี๋ยว
อันนั้นมันน้ำบ่มี
บ่
เขาเฮ็ดขายเงินเป็นหมื่นพู้นเขาค่อยใส่ตั่ว บ่หลาย ถ้ามันหลายเขาก็เขียวคือกันแหละ ค่อยเป็นทหารกินข้าวบ่แซ่บนำอันนี้
นั่นยังวะ ใส่กะเพรานี่บ่ ที่แรกมันละลึงเด้อ
เขาว่าข้าวผัดมันไก่ โอ
ข้าวผัด้
ใส่ใบกะเพราหลายทหารโรงเรียนทหาร พอบ่อยากกินข้าวเลยมื้อนี้หิว แต่คนไทยเขาว่าอาหารดี คนอีสานคือว่าช่วยละมื้อนั้นไปเจออาหาร ข้าวผัดมันไก่
เป็นอาหารมีอาหารอีสานอยู่บ่
บ่
อาหารไทยเบิดเลย ปนจั่งซี้บ่มีบ่จัง
มันอยู่กับถิ่นเขาอยู่กับใคร
โอ้
อยู่อีสานก็มีฮอดก้อยงัว อย่างขอนแก่นหมู่นี้ พอไปภาคกลางสระบุรี
อยู่ค่ายใดนะพ่อ อยู่ค่ายใดแต่ก่อน
อดิศร
อดิศร
สระบุรี
อยู่ในเขาเจ้าอยู่
พวกเจ้าอาหารไทย บ่จ่อยเดะล่ะแต่ว่ากินบ่แซ่บ
ยังอ้วนอยู่
ไปจ่อยช่วงฝึกหลังจากฝึกแล้วโอ้ยหวานบักต้น อาหารไทยเขามันวิตามินมันหลายมัน ทอดผัด มันบ่คือกินตำบักหุ่งเด้ สิ่งที่ปลอดภัยคือพยาธิเนี่ยอาหารไทยเขายอมรับอยู่
ให้ถูกบ่
ไปจบ คนอีสานตายนำท้องไร่ท้องนาเก็บผักในน้ำมากิน ก้อยปลาขอน สุดยอดเพิ่น อาหารที่ขาดบ่ได้คือปลาซิวขอนยามนี้ กินแล้วลางคนหอบท้องเนาะ ท้องบิดท้องเบียนติดปลาซิว พากันมักดอกเขาเอิ้นของแสลง แนวเพิ่นพาตาย พอเซากินโดนแล้วบ่ปลาซิว พออยากพอก็มาอูซะก่อนเดี๋ยวมันสุกก็จะมาตำใส่หอมสด ลูกหลานไผยินเฮ็ดตามเด้อ ปลอดภัยอนามัยดี คั่วให้สุกซะก่อน บ่ต้องใส่หยังตอนคั่วใส่แต่น้ำร้อนนี่ล่ะ เทลงไปเลยให้มันสุกๆแล้ว บ่ถึงให้เปื่อยดอกฆ่าเชื้อโรคมันตาย
อิ่มบ่เขาเหลือหลาย
พอแล้ว
เข้าบ่ อยากกินมาเบิดแล้วได้กินซอย
ออกมาแต่ปลาซิว บ่ต้องเอาน้ำออกมาแต่โตมันสะเด็ดน้ำแล้วตำใส่หอมสดใส่บักกอกสุก ปรุงแบบก้อยดิบนั่นละ บ่ต้องไปคั่ว อุให้มันสุกก่อน
ได้จนเฮ็ดลงคลิปอยู่
อาหารสิแซ่บได้อนามัยพร้อม บ่มีโรคมีภัย
ช่วงปลาขอนมันก็เชื้อโรคกับมาขอนอยู่นำกันเนาะ
เชื้อราน่ะขี้ตมน่ะ มันกินหยังปลาซิวมันกินขี้ตมเลย
เอาเฮ็ดสุกครับหมกหม้อเอา
แต่ซุมมาคอเหล้าขาวมันบ่ฟังนะส่วนมันสิเฮ็ดนะ เต้าเป็นโตใส่มดแดงส่วนสดจั่งสัวซาสัวซา กินกันบ่ทันได้แก่ซ้ำอายุ40กว่า ตายจากลูกจากเต้าแล้ว เขาว่าปากคนนี่มันธรรมดา
แล้วแซ่บสอนกัน
ตายย้อนปากเขาว่า มันคนขาเลยไปกินของสกปรก กินพยาธิเข้าไป
สกปรกบ่ แกมเหล้าเนาะ
นั่นละ
ต้องมีแนวท้าทายได้แกมเหล้า
เหล้าขาวเป็นสิ่งที่
กินเข้าไป
พาเข้าสู่โรคเขาบอกแล้ว แพทย์หมอเขายอมรับเลยเหล้าขาว
กินเข้าไปแล้วกินข้าวแซ่บเนาะ
โตบ่ย้านโรคน้ำเสีย เกี่ยวส่องกับบ่ย้านเอดส์เขาว่า หมอเขาประกาศแล้วไปกินข้าวปลากับบ่ย้านโรคตับ ของดิบมานำ เขาเลยเอิ้นว่าตัวนำเสียคือเหล้าขาว ท่านได้เฒ่ายังไง อายุ40กว่าปีเท่านั้นท้องไข่เอาหอตาเลี้ยงไอ้แห่เด้อ อะไรที่อนามัยมันแซ่บบ่ต้องกิน มันเคยกินก็ต้องเซา หยุด เพื่อให้ของกันลูกหลานต่อไป พ่อแม่ว่าพากินก็บ่กินลูกหลาน พ่อแม่พ่อใหญ่พ่อใหญ่มันกินมันก็กินนำ พ่อแม่หยุดมันก็หยุดนำ
เขาทอเขาทอ
เข้าไปแล้ว
เขาทอนี่คือมันออกห่วงคือมันบ่ เอาเป็นเม็ดเขาเอิ้นเขาหยัง
จุ่มแล้ว เอาจุ่ม มันกลม เป็นเม็ด แต่เขาเลี้ยงกล้วยเกี่ยวกินได้ละ
เขากลม
เขากลม เขาจุ่ม เขาเลี้ยงกล้วย มันเลี้ยงกล้วยแบบนี้ เขาว่าเกี่ยวกินได้ละ ผู้บ่มี บ่ถึงกับให้แก่ เพราะมันเลี้ยงใบวี่ มันก็เลี้ยงมัน คนบ่มีข้าวเกี่ยวตากแดด ที่กินได้เลย แต่ผู้เขามีข้าวอยู่แล้ว เลี้ยงกล้วยเขาก็บ่เอาให้มันขอบด้วยครับ
ก็สิหอมนิ่มๆ เนาะ ใหม่ๆ
ได้สิแซ่บกว่าข้าวใหม่
ข้าวใหม่แซ่บมาก
หอม แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ขายเด้อข้าวเก่า ตลาดเขาซื้อข้าวใหม่ขายละ คนซื้อข้าวกินเขาก็ซื้อแต่ข้าวใหม่อะไรกัน เขามาซื้อ
ข้าวเก่าเขาหลายอยู่พ่อ
บ่ถึงว่าหลาย แต่ว่าเหลือกินอยู่
จักเครื่องสอบวะ เดี๋ยวไปฝากให้ลอง
โอ้ย มันบ่อึดแล้วครับ ไปฝาก
แล้วเดี๋ยวโทรสู่กิน
เอาถุงหนึ่ง
เราจะสอบแล้ว
ข้าวเปียกเลยถุงหนึ่งเขาจะซื้อเอา
ให้เจ้าไปซื้อเอา เขาเพิ่นเบิดเพิ่น มันเพิ่นเฮ็ดแต่เรา โห เขาเลยเบิด เอาไปฝากให้ร้านครับ เก่า
พอดีดอก เราโทรก็ได้ สารเสพติดที่เราดูก็เป็น
ฝีมือเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ